ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยได้นำกลยุทธ์โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ มาเป็นกลไกเชิงรุก พัฒนาส่งเสริมเด็กวัยเรียนและเยาวชน โดยใช้สถานศึกษาเป็นศูนย์กลางพัฒนา ภายใต้ความร่วมมือจากจตุภาคีคือ บ้าน ชุมชน โรงเรียน ท้องถิ่น โดยมีเป้าหมาย เฝ้าระวังสภาวะสุขภาพ ที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองมะเกาะ มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน นักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า คน ขับเคลื่อนการบริหารโดยนายศิริวุฒิคล้ายประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน นโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สุขภาพและอนามัยที่ดี เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนในวัยเรียน สุขภาพที่ดีจะส่งเสริมบุคลิกภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองมะเกาะจึงได้ให้ความสำคัญด้านสุขภาวะอนามัยของนักเรียน โดยได้กำหนดนโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนมีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี ดังนี้ โครงการเสริมสร้างและพัฒนาอนามัยส่วนบุคคลของนักเรียน โครงการเติบโตสมวัยห่างไกลยาเสพติด โครงการกีฬาเพื่อสุขภาพ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ประกอบในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ได้มีการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ มีการบริการอนามัยนักเรียน มีการจัดสุขศึกษาในโรงเรียน การเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาด้านยาเสพติด การจัดโภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมกีฬาและนันทนาการ มีการให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน นักเรียนมาโรงเรียนจะปฏิบัติหน้าที่ประจำวัน และดูแลความสะอาดเรียบร้อยในโรงเรียนตามพื้นที่กิจกรรม ห้าสอ มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้สะดวก สะอาด ปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมเจริญสมาธิ ไหว้พระ สวดมนต์ มีกิจกรรมดื่มนม และแอโรบิกเพื่อสุขภาพ การตรวจความสะอาดร่างกายและเสื้อผ้า กิจกรรมล้างมือก่อนรับประทานอาหาร การแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร และตรวจสุขภาพโดยนักเรียนแกนนำทันตสุขภาพ และครูประจำชั้น นี่คือกิจวัตรประจำวันของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองมะเกาะ ในการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปี จนเป็นความสำเร็จ นักเรียนได้ดื่มน้ำสะอาดจากเครื่องกรองน้ำอย่างดี นักเรียนได้รับอาหารกลางวันที่ถูกสุขลักษณะ นักเรียนแปรงฟันหลังอาหารทุกวัน และได้ผ่านการตรวจสุขภาพจากผู้นำทันตสุขภาพและครูที่รับผิดชอบ ได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน ตำบลหนองหลวง ในเรื่องสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานดีเด่นด้านสุขภาพดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศการประกวดแดนเซอร์ ระดับประถมศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สอง การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและการแนะแนวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่น ระดับอำเภอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า